เสียงก็ยังยัง ยังเหมือนเดิมเนาะ <coughs> ยังเหมือนเดิม ครับป้าออนก็ให้กำลังใจมาขอบคุณครับ สวัสดีครับป้าออนจากพ่อน้องบอลเด้อครับ ป้าออนสวัสดีบ่าวเอ็มจากพ่อน้องบอลเด้อครับบ่าวเอ็มสวัสดี คุณแทนคุณแทน แทนคุณจาก พ่อน้องบอลเด้อครับคุณแทนคุณ <coughs> ครับขอบคุณกำลังใจเด้อครับให้มารัวๆกันเนาะ ทั้งป้าออนแล้วก็คุณพรพิมลด้วยเนาะครับขอตัวก่อนนะครับคุณหมูทองครับผมตามสบายเลยครับขอบคุณหลายๆเนาะมาเป็นกำลังใจให้ครับอยู่นานเลย นะครับก็ขอขอบคุณเนาะ ไปเป็นกำลังใจต่อ ได้เลยเด้อครับทุกท่านเลยเนาะทุกท่านเลยครับเห็นหน้าเห็นตามาก็ดีใจแล้วเลิกกดไลค์ให้ครับขอขอบคุณเนาะครับคุณบุญญาภา <coughs> ผมก็ว่าผมให้คุณบุญญาภาแล้วนะประแจเนาะทำไมถึงตัวขาวอยู่เออ แปลกๆเหมือนกัน <coughs> ครับใครไม่ได้เสื้อก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ ผมก็ว่าให้แล้วนะ ครับคุณพรพิมลก็ให้กำลังใจขอบคุณครับ <coughs> สวัสดีพี่สงวนจากพ่อน้องบอลเนอะครับคุณสงวนสวัสดีค่ะครับผม ยินดีต้อนรับเนาะครับคุณวันครับคุณวันก็มาเป็นกำลังใจให้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ หายไข้หายป่วยแล้วหรือคุณวันทำไมถึงมาแว้นเนาะครับพักผ่อนเด้อครับ ถ้ายังไม่หายเนาะ ก็พักผ่อนก็ได้เนาะหรือขึ้นจะขึ้นไลฟ์ก็ขึ้นเงียบๆไว้ก็ได้เด้อเนาะจะได้แวะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ถ้าหากว่า <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่ทันเห็นใครขึ้นหรอกเนาะก็ทำงานเนาะทำงานก็เวลาเอาไป เข้าไป อยู่ในที่ทำงานด้วยก็ต้องใช้ผ้าคลุมอีกเหมือนเดิมก็มองไม่เห็นนะเวลาขึ้นเตือนจริงก็ก็น่าจะขึ้นเตือนกันอยู่เนาะบางท่านก็ยังขึ้นเตือนกันอยู่ เยอะๆอยู่เหมือนกัน <coughs> แต่ก็ใช้ผ้าคลุมเอาไว้ก็ไม่เห็นการแจ้งเตือนนอกจากเราจะขึ้นมา เข้าไปหา <coughs> ครับพ่อน้องบอลก็อิ้วๆครับขอบคุณครับ เลิฟสิบสี่ขอบคุณเลิฟสิบสี่ของคุณวันเด้อครับ <coughs> เข้ามาสองบ้านสองหยุดเลยครับเลิฟสิบห้าขอบคุณเลิฟสิบห้าอีกครั้งเนาะครับขอบคุณวันครับขอบคุณหลายๆเนาะมาเป็นกำลังใจให้ บ่าวเอ็มก็แอบแอบครับไปแอบทำไมเนาะ ไม่ต้องแอบแล้วเนาะเจอหน้าเจอตารับช่อดอกไม้กัน วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ นะครับรับช่อดอกไม้กันเด้อนะครับพ่อน้องบอลจ้าจาก คุณวันเนอะครับพ่อน้องบอล บ่าวเอ็มจ้าจากคุณวันเนอะครับบ่าวเอ็ม สวัสดีพี่วันจากพ่อน้องบอลนะครับคุณวันสวัสดีค่ะคุณวันจากคุณพรพิมลนะครับรับช่อดอกไม้จากคุณพรพิมลนะครับคุณวัน สวัสดีรอบบ้านค่ะจากคุณวันเนาะ <coughs> ก็สวัสดีรอบบ้านเลยสวัสดีทุกท่านที่อยู่หน้าไลฟ์ของหมูทองเนาะครับขอบคุณคุณพรพิมลนะครับให้กำลังใจมาครับขอบคุณหลายๆครับพี่พรพิมลจ้าจากคุณวันเด้อครับคุณพรพิมลพี่วันสวัสดีค่ะจากเบาเอ็มเด้อสวัสดีครับจากเบาเอ็มเด้อครับพาผมฆ่าผมก็ต้องฆ่าอีกแล้วคุณเบาเอ็ม <laughs> คุณพรพิมลก็ให้กำลังใจมาเนาะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเบาเอ็มก็ให้กำลังใจมาครับเสิร์ฟน้ำให้อีกแล้วขอบคุณหลายๆเนาะครับช่วงนี้ก็อย่างนี้แหละครับเสียงก็ไม่ไม่ไม่คืนกลับมานะไม่คืนกลับมาตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะตันจมูกด้วยนะครับตันจมูกด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพกันเด้อเนาะครับถ้าเป็นไข้แล้วก็ลำบากนานหายเนาะนานหาย ครับแต่หมูทองก็หายแล้วไข้นะแต่ก็เหลือแต่แต่หายใจก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะค่อนข้างจะตันจมูกหน่อยแล้วก็เจ็บคอหน่อยๆนะก็อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับขอบคุณเด้อครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยเนาะ